สัญญาต้องเป็นสัญญา สัญญาว่ามาต้องมา เมื่อใดที่ใครให้คำสัญญา ต้องรักษาดีๆด้วยหัวใจ
ลุกขึ้นขึ้นไปชั้นสองครับ
ขึ้นไปเลยครับพี่ป๋อง
ก่อนจะก้าวขึ้นไปถึงชั้นสองนะครับให้เคาะพื้นสามครั้งแล้วพูดว่าเรากำลังมา ขอให้แสดงให้เราได้รู้สึกและก็สัมผัสได้ด้วย
เอาเลยครับพี่ป๋อง
โอ้ยจะเสีย
หากตรงนั้นมีใครใจดีได้ยินเสียงนี้ดัง บอกเจ้าของเครื่องนี้รับมันสักครั้งได้ไหม หรือจะปล่อยให้ดัง อยู่นานเท่าไร ช่วยทำให้เธอใจอ่อนและเข้าใจ ช่วยรับที
เหมือนเขาจะบอกอะไรเราอ่ะมันปวดหัว มันมีคน ถูกฆ่าแล้วก็ยัดอยู่ในเนี้ยมันบอกอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งจุดนี้เองทางทีมงานได้สืบทราบว่าเคยมีการนำศพหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรมมาทิ้งเพื่ออำพรางคดีไว้อย่างที่คุณเจนสัมผัสได้จริงๆ
โอ้เห็นเลือดอ่ะ
เอ่อ จากที่ ผมเข้ามาในสถานที่แห่งนี้นะครับ ผม ผมได้ยินเสียง ว่าดวงวิญญาณที่นี่เนี่ยเขา เขาเหน็ดเหนื่อยมาก ดวงวิญญาณที่เสียชีวิตจากการที่ ถูกฆาตกรรม เจอเธอทุกๆครั้ง พร้อมรอยน้ำตา กับความทุกข์ที่มีมา เพื่อมาระบาย เมื่อคนที่เธอรัก เขาไม่เคยแค่ และเหมือนโดนเขารังแก อยู่ร่ำไป ไม่อยากจะถามเธอให้เสียบรรยากาศ ว่ารักตัวเขา มากมายสักเพียงไหน มีเพียงคำถามเดียวที่ฉันไม่เข้าใจ สิ่งที่ฉันนั้นห่วงใยและอยากรู้ เหนื่อยไหมสิ่งที่เธอทำอยู่ สิ่งที่ฉันได้คอยเฝ้าดู ยิ่งรู้ยิ่งห่วงใย เหนื่อยไหม กับที่ต้องร้องไห้ ให้กับเขาที่เธอปากใจ แต่เขาไม่เคยรับ รู้เลย
ผู้ทำภารกิจล่าท้าผีดิฉันขอบอกได้เลยนะคะว่าบ้านหลังนี้ มีพลังงานของดวงวิญญาณ ที่ดิฉันสัมผัสได้ก็คือผู้หญิง ที่ถูกฆ่าอย่างเหี้ยมโหด อย่างทารุณ วิญญาณของเขาก็ยังอยู่ที่นี่ยังไม่ไปผุดไปเกิดเลย
ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณทุกครั้งที่คอยกอดฉัน ในวันที่ปัญหา ถาโถมเข้ามาใส่ จะตอบแทนความรัก ที่ฉันได้จากเธออย่างไร ก็รู้ดีว่าไม่พอ จะขอทำให้ดีที่สุด ขอบคุณมากครับ
เพียงวันละเล็ก ละน้อย ให้มันเป็นไปอย่างนี้ทุกวัน ให้เหมือนหยดน้ำที่มันหยดลงที่เดิมเสมอ รักน้อยๆแต่มาคงที่เธอเธอ ก็พอชื่นใจให้เป็นแค่น้ำหยดน้อยหยดลงเบาๆที่พื้นหัวใจ ให้รัก ซึมซับลงไปประจำทุกวันเสมอ รู้ว่ารักแต่อย่าใจร้อนเลยนะเธอ ให้วันพรุ่งนี้ ช่วยพิสูจน์ความรัก ให้วันเวลารวบรวมรักที่ได้จากเธอทางอีกแสนไกล ที่เราต้องเจอเจอ ค่อยๆไป เธอจะดีไหม ทำทีละนิด ละน้อยและคอยดูแลให้รักงดงามหยดน้ำ ไม่นานจะเป็นดังทานน้ำเย็นสดใส และให้รู้ว่าเป็นความรักจากใจ เพียงไม่ช้าไม่นาน